โอเคครับผมก็ขอกล่าวทุกคนด้วยนะครับผมก็ตอนแรกอ่ะคือผมหลับไปแล้วล่ะเอาจริงเอาจริงคือผมหลับไปแล้วล่ะ คือผมหลับไปแล้วนะครับทุกคนแล้วผมก็บังเอิญตื่นมานะแล้วผมก็ตื่นมาเช็คกิจกรรมใช่ไหมล่ะคือผมไม่รู้ว่า Trogon เอามาขายใช่ใช่แล้วแหละก่อนอื่นเลยผมจะเปิดประวัติการเล่นก็ดูก่อนนะนี่นะครับผมผมเพิ่งเลิกเล่นไปตอนสามทุ่มนะตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วใช่ไหมครับทุกคนนั่นแหละคือผมเผลอหลับนะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะเห็นสกอร์ผมมันแบบมันเป็นแบบเอ่อแต้มลบนี่คือคือไม่ต้องตกใจนะผมเล่นสายหนึ่งสี่นะครับทุกคนก็นั่นแหละครับผมหนึ่งสี่ก็นั่นแหละมันก็มีลบตลอดแล้วครับผมเนี่ยเห็นไหมขนาดได้หกคิวมันยังจะลบอ่ะดูดิตัวเกมทำจิตใจทำด้วยอะไรอะครับเนี่ยดูดินะ คือ เล่น หนึ่งสี่นะครับผมบางเกมเนี่ยผมได้ต้องเก้าคิวนะแต่ว่ามันก็ลบเหมือนเดิมนะครับผมใช่แล้วล่ะเหมือนตัวเกมแบบเอาไว้แบบให้ ให้แบบก็คือแบบ มันทำมาเพื่อแบบสำหรับคนแคมป์มานะแต่ว่าสำหรับผมก็คือผมมันเล่นฝึกหนึ่งสี่ไงก็ดูประวัติการเล่นนะครับทุกคนอ่ะอ่ะอ่ะก่อนจะไปสุ่มกิจกรรมเนี่ยก็ขออนุญาตแวะมา มามั่วซั่วกับประวัติการเล่นของผมก่อนแล้วกันนะก็ประวัติการเล่นก็ประมาณนี้แล้วกันนะดึงเพื่อนนะครับผมสองครั้งก็คือผมเล่นกับน้องนะครับผมหนึ่งเกมแล้วก็ได้ดึงเพื่อนสองครั้งคือผมดึงน้องตัวเองแหละสองครั้งนะครับผมก็เลยแบบว่าเล่นไปสองร้อยกว่าเกมดึงเพื่อนแค่สองครั้งก็คือผมกดแต่หนึ่งสี่ยาวๆเลย โอเคครับผมอะก็กลับทุกคนใหม่ด้วยนะครับผมอะก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาลองสุ่ม skin Trogon นะก็หลายคนเนี่ยอาจจะโฟกัสเรื่อง skin ปืนใช่ไหมมันมีสกาฉลามไม่ใช่ดิสกาฉลามดิสกา สกาอะไรวะ เออ สกามาใหม่นะก็จะเป็นทางด้านของอัตราในการยิงสองส่วนแล้วก็บวกแม่นยำหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่เนี่ย ก็ถามผมว่าน่าน่าใช้ไหมก็ เอ่อแม่นยำเนี่ยก็คือมันจะลดการดีดของลูกปืนนะผมก็คือมันไม่ได้ช่วยแบบว่าเรื่องการยิงหัวดีขึ้นนะมันแค่จะลดแม่นยำนะครับไม่ใช่ดิมันคือมันจะทำให้กระสุนเนี่ยก็คือมันลดการดีดเฉยๆนะก็คือมันอาจจะทำให้การยิงหัวเนี่ยมันดีขึ้นมา มาหน่อยกระติดนึงนะครับผมแต่โดยส่วนตัวแล้วก็คือผมไม่ได้ชอบนะ ที่ผมชอบคือนี่เลย Trogon ใช่แล้วล่ะก็คือ Trogon อ่ะในร้านค้าคือในกล่องสุ่มเนี่ยก็คือมันไม่มีนะ นะครับทุกคนมันไม่มีนะเดี๋ยวนะกล่องสุ่มอาวุธใช่ไหมก็ กล่องสุ่มกล่องสุ่มอาวุธกล่องสุ่มอาวุธอ่ะ shotgun แล้วก็ไปที่ Trogon นะครับผมเห็นปะก็คือ skin เห็นปะก็คือ skin ที่ผมจะสุ่มเนี่ยก็คือมันไม่มีขายนะเพราะนั้นแล้วก็ สุ่มไว้ก่อนนะผมผมมองว่าน่าจะใช้ดีนะเพราะว่า skin ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของตัวสีฟ้าใช่ปะล่ะ ไอ้เจ้าตัวสีฟ้าเนี่ยผมผมก็นั่นแหละผมก็คือ skin ตัวเนี้ยตามจริงอ่ะมันเป็น skin ที่ตัวเกมเอามาขายใช่ปะแต่ว่าคือผมได้จากการที่ผมนั้นก็เล่น Trogon แล้วก็ก็คือเก็บค่าประสบการณ์จากแต้ม top ปืนไม่ใช่ดิก็คือเก็บ ก็คือผมอ่ะเก็บค่าประสบการณ์จากปืนเอานะผมถึงได้ว่า skin นี้มาฟรีผมแต่ว่าตัวเกมเขาเอามาขายแบบงงๆนะเอาเป็นว่าใครที่อยากเสียตังค์ซื้อก็ก็แล้วแต่ผมแต่ว่าแต่แต่โดยส่วนตัวแล้วของผมแบบ คือผมใช้แบบฝีมือในการเก็บ skin ตัวนี้มานะก็คือแบบใช้แบบ ก็ดูสิครับทุกคนผมสังหารไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง kill นะก็คือแบบใช้แบบปืนตัวนี้สังหารกว่ากว่าจะได้แบบ skin ตัวนี้มาฟรีๆนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเสียเพชรซื้อก็ก็ก็ตามใจนะครับคนแต่ว่าของผมนั้นก็แบบใช้ฝีมือในการเก็บมาแล้วกันนะ โอเคครับผมอ่ะก็นี่เลย นี่เลยผมจะมาสุ่มนะเจ้า skin ตัวนี้เลยก็จะเป็นทางด้านของความเร็ว reload หนึ่งแล้วก็จะบวก damage หนึ่งนะครับผมแล้วก็จะลบความเร็วเคลื่อนที่ใช่แล้วล่ะคือมี damage นิดๆหน่อยๆผมว่าน่าจะเล่นดีนะเพราะนั้นแล้วก็ขออนุญาตสุ่มก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเอากลับมาขายอีกตอนไหนนะเอาเป็นว่าก็ขออนุญาตสุ่มก่อนเลยแล้วกันนะ มาครับทุกคน โอเคพอดีว่าไอ้ท่าเปิดตัวของยอดปืนสกาเนี่ยคือมันดังไปนะผมกลัวว่าผมพูดไปแล้วเนี่ยคือเสียงผมจะไม่เข้านะเอาเป็นว่าก็อาจจะเห็นผมแบบเอ่อพักเสียงพูดไปสักแป๊บนะ มาครับผมเริ่มต้นกันที่เจ็ดสิบห้าเพชรนะ ถ้ามันออกห้าสิบโทเค็นนะจะดีใจจัดเลยอะ ออกปะ ออกปะ เฮ้ย โทเค็น เท่าไหร่อ่ะ ผมว่ายังไงยังไงยังไงก็ไม่เกลือนะผมว่ายังไงก็ไม่เกลือหรอก เฮ้ย มาแล้วเฮ้ยไม่ใช่โทเค็นมาอยู่สวยโทเค็นออกเยอะเพื่อน ผมผมไม่ชอบเสียงเอฟเฟกต์มันเลยอะคือมันดังไปอะเพื่อน โทเค็นเท่าไหร่อ่ะ สิบแปดแล้วสิบแปดแล้วของผมเองครับทุกคน เฮ้ยผมลืม cap อ่ะงานเข้าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคขออนุญาต cap ก่อนแล้วกันนะมาครับทุกคนตอนนี้ก็มีประมาณที่ยี่สิบเก้าโทเค็นแล้วนะ เฮ้ย จะมาเดี๋ยวเต้นเพื่อนซุ่ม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  โอเคสามห้าละ อ่าฮะ อีก อีกเจ็ดโทเค็นนะครับคนดู ออกเฮ้ยโทเค็นนะเพื่อน เฮ้ย ฮะ ฮะ โอ้โห โทเค็นเหลือแล้ว นั่นไง เหลือเลยทีนี้ โอเค เอามาก่อนละกันนะครับผมคนดู ขอแรกก่อนเลยละกันนะ สวยครับพี่ชาย ก็ประมาณนี้ละกันนะครับคนดูหมดไปกี่เพชรเนี่ย อ่าฮ่าได้เวลาใช้เครื่องคิดเลขแป๊บนึง โอเคผมก็กลับมาแล้วนะครับทุกคนก็ผมลดไปที่ประมาณเท่าไหร่นะลืมอีกแล้วแปดร้อยยี่สิบห้าเพชรนะครับผมก็คือผมใช้เครื่องคิดเลขแล้วน่าจะผิดถูกยังไงก็ต้องโทษเครื่องคิดเลขนะถ้าถ้าเกิดว่าถ้าผมแล้วเอาไปแบบถ้าผมพูดผิดยังไงก็ต้องคือมันมันเป็นที่ผมเองแล้วนะแต่ว่าใช้เครื่องคิดเลขมันก็ได้แปดร้อยยี่สิบเจ็ดนะเอ๊ะแปดร้อยยี่สิบห้าน่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือถ้าผมแบบพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีว่าเพิ่งตื่นด้วยแล้วก็แบบยังมึนๆด้วยนะ โอเคครับผมมาก็นี่เลยนี่เลย skin ตัวนี้เลยมาเพื่อน เพื่อน skin ตัวนี้เลย มันถือล็อบบี้ไม่ได้อะแต่แบบแต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีอะถามว่ามันดีขนาดไหนมันก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะผม skin ตัวเนี้ยถามว่าเป็น skin ที่ดีที่สุดเลยไหมก็ผมมองว่าให้แบบ skin ตัวนี้ให้กลางๆแล้วกันนะก็เชิงออกจะดีนะผมก็คือว่า skin ในของ Valor Park เนี่ยจำถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนมันจะบวกอัตราในการยิงแล้วก็บวกแม่นยำนะผมแล้วก็จะลบความเร็วเคลื่อนที่นะครับไม่ใช่ดิก็คือมันจะลบความเร็ว reload ของลูกปืนนะ แต่ว่า skin ตัวเนี้ยผมมองว่า น่าจะเล่นดีเกือบดีที่สุดนะก็เอาประมาณเอาประมาณว่าถามว่าเล่นดีไหมผมมองว่ามันก็ให้ damage มาแล้วก็กับความเร็วในการ reload ผมมองว่าก็เล่นดีนะผมก็ถามว่าเล่นดีมากไหมก็ให้กลางๆแล้วกันนะถามว่า เออให้ปานกลางแล้วกันนะไม่ไม่องไม่อวยนะผมนะครับผมส่วน skin สายฟรีเนี่ยก็คือมันจะบวกแม่นยำกับความ reload ที่เขียนผมก็คือผมอยากได้ตัวนี้เพราะว่ามันมี damage มาให้เล็กน้อยนะผมก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งถามว่าดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งไหมก็ดีขึ้นมามากๆเลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากให้ผมนั้นก็รีวิวให้ดูก็เดี๋ยวผมก็จะรีบทำคลิปให้แล้วกันนะแต่ว่าผมน่าจะ แต่ว่าผมนั้นก็คงน่าจะไม่ได้พากย์ให้ดูนะผมก็คือมันชอบช็อตนะนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอัดคลิปไปเนี่ยคือมันจะช็อตหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาผมถ้าเกิดว่าจะมีเสียงเข้าอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมก็คลิปหน้าก็คือผมลงคลิปทุกวันแหละ <laughs> นะผมหนึ่งสี่นะแต่ว่าผมแค่แบบ <laughs> ผมก็คือสุ่มกิจกรรมเนี่ยถามว่าผมมาสุ่มบ่อยไหมก็ ไม่ค่อยสุ่มบ่อยผมก็คือผมไม่ค่อยมีเงินนะเอาจริงนะครับผมแต่ว่าผมจะใช้เพชรแบบบางอันเฉยนะก็คือแบบบางกิจกรรมที่ผมบอกว่าแบบมันสำคัญจริงๆครับผมอย่างอย่าง skin ปืนที่ผมเอามาใช้แบบในการเล่นอย่างเงี้ยผมก็จะมาสุ่มนะแล้วก็กับชุดต่างๆผมถ้าเกิดว่าผมนั้นก็อยากได้จริงๆนะแต่ถามว่าผมจะ สุ่มสุ่มนู่นสุ่มนี่ไหมไม่นะครับผม <laughs> เอาเป็นว่าก็ต้องขอไปด้วยผมที่ผมนั้นก็พูดแบบมึนๆนะรั่วๆนะเอาเป็นว่าก็อย่าไปโฟกัสเลยนะครับผมผมเป็นคนที่ชอบมึนๆรั่วๆอยู่แล้วนะครับผมก็ ถามว่าแปดร้อยยี่สิบห้าเพชรเนี่ยโดนไปกี่บาท ผมบอกราคาไม่ถูกนะแต่ผมบอกเป็นเพชรให้ละกันนะครับผมเพราะว่าถ้าผมบอกเป็นเพชรเนี่ยก็คือคนดูแบบว่าจะได้แบบว่าแบบไม่ต้องคาดหวังว่าแบบเอ้ยพี่ครับพี่บอก ประมาณนี้เสียเท่านี้เสียกี่บาทอย่างนี้แล้วคือผมลองไปเติมตามนะครับมันไม่ได้ครับพี่นะครับผมเอาเป็นว่าผมบอกเป็นเพชรดีกว่าคือมันจะชัวร์กว่านะแต่ว่าสำหรับใครที่แบบว่าอยากสุ่มแบบ ก็ถามว่าถ้าเกิดว่าถ้าคุณรู้อยากแบบอยากได้แบบราคาถูกใช่ไหม แปดร้อยยี่สิบห้าเพชรใช่ปะแปดร้อยยี่สิบห้าเพชรก็ลองสมัครสมาชิกดูครับผมนี่เลย สมัครสมัครสมาชิกดูนะ ก็หกสิบเก้าบาทผมมันก็จะได้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะนะครับผมเห็นไหมรางวัลเพชรนะแต่ว่ารางวัลอื่นๆที่เคยไปโฟกัสนะ ก็ประมาณอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบเพชรนะผมก็หกสิบเก้าบาทนะครับผมมันก็จะได้สี่ร้อยห้าสิบเพชรนะ สี่ร้อยห้าสิบกว่าเพชรนะครับผมแล้วก็เอ่อสี่ร้อยห้าสิบเพชรทันปะวะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเออไม่ไม่ทันนี่หว่ามันสิบสามวันใช่ปะ มันสิบสามวันอะไม่ไม่น่าทันผมก็คือถามว่าอยากอยากอยากแบบถูกที่สุดใช่ไหมก็ประมาณแพ็กเกจรายสัปดาห์ผมที่ผมบอกนะแล้วก็ แล้วก็เอารายสัปดาห์แล้วก็อีกประมาณเอาสักหนึ่งร้อยแปดโอ้โหมันก็แพงนี่หว่าแต่ว่าก็นะโอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาท <laughs> เอออย่าอย่าอย่าเลยอย่าเลยก็ประมาณนั้นนะครับก็คืออยากจะแนะนำว่าสำหรับใครที่แบบว่าอยากเติมเกมใช่ไหมครับทุกคนก็อยากจะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้เติมแพ็คแบบรายสัปดาห์กับรายเดือนนะครับผมก็คือมันจะถูกกว่าแน่นอนครับผมก็คือหกสิบเก้า หกสิบเก้าบาทเนี่ยได้ต้องสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะก็ปกติแล้วถ้าเกิดว่า เอ่ออันนี้คือเสริมให้แล้วกันนะก็คือหกสิบเก้าบาทได้ต้องสี่ร้อยสิบเพชรใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราเติมแบบผ่าน Garena เนี่ยมันก็จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมันก็จะได้ประมาณตกอยู่ที่ประมาณ สี่ ร้อยเก้าสิบ กว่านะครับผมก็ประมาณเก้าสิบเจ็ดประมาณห้าร้อยสิบห้าเพชรประมาณนั้นนะครับผมก็คือเห็นไหมก็คือว่าอันเนี้ยหกสิบเก้าบาทได้ต้องสี่ร้อยสิบเพชรนะครับผม ก็คือได้ต้องแบบราคาครึ่งหนึ่งของหกร้อยสิบบาทเลยนะก็คือได้ต้องสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะ นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเราเติมแบบผ่านธนาคารมันก็สี่ร้อยเท่าไหร่นี่แหละประมาณสี่ร้อยห้าสิบหกมั้งน่าจะประมาณนี้นะก็คือ ก็คือแนะนำว่าเติมแบบรายรายเดือนกับรายสัปดาห์นะครับผมคือมันจะถูกกว่านะครับผมอันนี้คือแนะนำเลยนะครับผมส่วนรายสัปดาห์เนี่ยเราคนจะต้องสงสัยว่าแบบพี่ครับเดือนเดือนหนึ่งคือเราสามารถเติมรายสัปดาห์ได้แค่ครั้งเดียวหรือเปล่าไม่ครับผมก็คือเราสามารถเติมได้ตลอดเลยนะรายสัปดาห์ผมก็คือว่าถ้ามันหมดปุ๊บเราก็สามารถมาเติมเพิ่มได้เลยนะผมแต่ว่ารายเดือนก็คือว่ามันมันเติมมันจะเติมได้แค่ เดือนละครั้งนะนะครับผมก็คือถ้าถ้ามากกว่านี้ก็คือมันไม่ยอมเติมให้นะครับผมอะไรประมาณนั้นละกันนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ขอบคุณที่ฟังผมนั้นก็พูดพูดมั่ว <laughs> พูดแบบรั่วๆมึนๆนะผมจน จนฟังกันจบนะเอาเป็นว่าก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ขอบคุณที่ตามรับชมมานะผมก็คลิปหน้าก็คือคลิปหนึ่งสี่แหละนะครับผม <laughs> โอเคผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีผมก็ขอให้ทุกคนอย่าหมดเกลือนะ ใครที่จะเอาสกาก็นั่นแหละครับผมก็ขอให้โชคดีนะผมกับการสุ่มสกานะผมว่าใครที่สุ่มสกาเนี่ยก็คือน่าจะหมดเยอะเลยนะ ก็ของผมเอาแค่ Trogon นะครับผมคือผมจะเน้น skin ปืนที่ผมใช้จริงๆนะเอาเป็นว่าก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับผมอันอันนี้คือไปจริงแล้วนะ <laughs>